หมออีแดง คำแลงพี่บอกพี่มา โอ้เสน่หา ขวัญตาเจ้าอยู่แห่งไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่มาเจ้าหลบอยู่ไหน พี่จะข้ามใจที่ผาหมออีแดง พี่จะข้ามใจที่ผาหมออีแดง เรานัดกัน วันนั้นว่าจะมารอ ลืมแล้วบ่ ลืมอ้ายแล้วบ่
สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับที่รักสู่คู่สู่คน บรรยากาศอยู่ที่สำนักงานคือเก่าครับ หลังจากเมื่อกี้ฝนได้รินมาประมาณ 10 นาทีครับ ให้มาเบิ่งครับบรรยากาศ ฝนรินกับฟ้าเปิดจ่างป่างเลยทีนี้ ยังมืดอยู่นี่ บรรยากาศครับ พอดีเมื่อกี้กำลังยกขาเวที จะมาตั้งเวทีอยู่ลานข้างนอกนะครับ หม่องที่เคยตั้งเวทีใหญ่ กำลังยกมากำลังสิตั้ง ฝนตกพี่น้อง ก็เลยได้เบรกเล็กน้อยก็เลยขอพัก เอา เดี๋ยว มันทันได้มืดดอก เบิ่งอาการจักหน่อยก่อนครับ ครับ บรรยากาศ เพิ่นทาสีไปเรื่อยๆ แล้วก็สิมาตั้งโครงสร้าง วงใดมาลุ้นกันพี่น้อง มาลุ้น มาลุ้น ส่วนทางพุ้นก็ช่างก็กำลังขุดหลุม นี่ครับ สิมาตั้งหันหน้ามาทางทิศเหนือ เตรียมพร้อมแล้วครับเนี่ย จะมาลุ้นกันพี่น้อง เพราะเวทีเรามีสองชุดอยู่แล้วครับ ชุดเก่าก็ใช้ได้เลย ยังไม่เสียครับ ชุดปี 1 ปี 2 ยังแข็งแรง ทาสีแล้วก็แข็งปกคือเก่า ก็มีชุดปี 3 ก็โอเคครับ มีสองชุดครับ อัปเดตให้เบิ่งหลายช่องทาง บ่ว่าจะเป็นช่องของลูกทีมลูกวง ช่องของช่องหลัก ช่องของผู้บริหารหลายๆ ช่องครับ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ทุกๆ ช่องทางด้วยพี่น้องเฮา เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับเนี่ย นะครับ ประมาณนี้ครับ ทาสีก็เสียง สาธุ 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 ปู่ว่าณรงค์นะครับ อัปเดตให้เบิ่งก็สิ ช่วงทาสีช่วงเฮ็ดงานก็สิฮกๆ จักหน่อย แต่ก็สิเริ่มมีระเบียบตอนที่ติดตั้งนะครับ นั่นแหละ เนี่ยครับ พี่น้อง นี่ ก็ทาไปเรื่อยๆ แล้วก็เสร็จเองครับ ครับผม ฮะ เอากินตัวเนาะ ฮะ แจ่วหยัง
แจ่วปลาแดก
เสร็จละ
ส่งมาแต่บ้านพ่อ
ผู้ใด
โตจะไปส่งมาแต่
อ๋อ ผู้ใดเดินม่วงให้
โอ้ย บักม่วงพ่อใหญ่ประมาณ
โอ้ FC อมตะ บักข้อพญพล
แม่นแม่น บักข้อพญพล อันนี้บักม่วงพ่อใหญ่มัน
เปรี้ยววะ
เปรี้ยว
เปรี้ยว เอ้ย น้ำตาแตกเลย
ที่แรกเราว่ามันบ่สุกแล้วบ่อยากมาให้ว่าซั่น โอ้ย
เอา นี่
บักม่วงบ่สุกมันเป็น
บ่แม่นไปหุงข้าวติ หรือจังใด บ่เห็น เอาเฉาะจักหน่อยดู
หุงข้าวจั่งใด
หุงข้าว
หุงข้าวนี่หม้อ
บ่ หม้อน้อย หม้อใหญ่สิ <laughs> สิกินเบิดติ ได้พี่น้อง เอ้ย ไล่แตก
เปรี้ยวหวานบ่
ฮะ บ่ค่อยถนัดเด้
โอ้ยเนาะ บ่ได้ บ่รู้กินหวาน
แต่บักม่วงเปรี้ยว
ม่วงเปรี้ยว
เปรี้ยวอีหลี
ใช้ได้เลย
เปรี้ยวแบบบ่มันแหม เปรี้ยวแบบอีหลี
นี่แหละ ส่วงเลย ผู้ใดง่วงนอน
ตาแจ้งหมดเลย
แล้วยังงั้นเอาไปจิโก้ปลาแห้งมาทอดของนี่
กินกับกะเพรา
โอ้ยแซ่บกว่าลาบ
เอ้า มีเองลืมเห็น
โอ้ ซื้อกินดัง
เอาโทษ
กำลังลงคลิปครับ
โอ้ย
นั่นตู้ลำโพงเพิ่นกำลัง
เอาโทษ
สิลากตู้ไปตลาดนัดอยู่จังหน่อย
เออ เปิดหมวกสิวะ
เปิดหมวก
หาแล้วเด้อ
อีหยัง อีหยัง
เอ้า
โอ้ย คนมันแพงคนยักษ์เสียว่าเครื่องบ้านเหรอเนี่ย ต้องเปิดหมวกสบายมือเนี่ยเดียว
โอ้ยเนาะ
เป็นดังเป็นลำเพิ่น
โอ้ย ของแท้
ไปเปิดหมวกอยู่นี่
คันร้องเพลงถือคีย์แต่บ่แม่น ต้องให้ร้องบ่ถือคีย์
ต้องลบคีย์ ลบลิขสิทธิ์
ลบลิขสิทธิ์ งงเลย ผู้ฟังไม่ดีดอก
โอ้ นี่ดิ
น้ำตาเชื่อมเรา
ดาบสมหมายกับจ่าออก โอ้ ผู้รับเหมากับผู้ไอ้ ผู้จ้าง ไอ้ผู้
โตโต้
ทีมงานเขา
โตโต้เป็นตลกได้ครับ
เที่ยงธรรม
เออ เปลี่ยนเลยอ้วนเอาว่าขึ้นกัน
เอ้า
เป็นแม่นตลก
มันคือหยุดตกเลยเด้
ขอโทษ
ฝน ฮะ
คันเอาหุ่นบ่ลงว่าสิเป็นตลก สิว่าพักผัน
รับมาเด้อพ่อ
เป็นลูกน้องเสียออก เป็นลูกน้องเสียออก
ครับ
ตอนนี้จักกิโล
ครับ
ตอนนี้ 76
เออ
76
มันลงยากกว่านี้
เอาว่าจังได๋
ให้มันเหลืออยู่ 6 โอ้ 76 ติลูก
คันมันลงบ่ได้นี่ คันอ้วนไปนานสิไปเล่นตลก
เออ เล่นตลก
โอ้ย
เปลี่ยนตำแหน่งเลยวัน
เออ แม่น
เล่นคู่กัน
เอาตัว เออ
แท่น
<laughs>
เป็นปิงไปเลย
เข้ากันดีอยู่
แท่นเป็นปิงไปเลย
เอาให้มันได้65กำลังดีลูก
เนาะพ่อเนาะ ฤดูกาลจังว่ากันเนาะ
65จังไดเดี๋ยว เมื่อคืนนอนอยู่ดีๆตี 2บ่
อย่าบอกพ่ออยากอายคนพ่อ
หิวข้าวเพิ่นว่าไปเอิ้นพ่อหิวข้าวเพิ่นว่าสิลดหุ่นเพิ่นว่า
ผู้ใด
นี่ดิ
ต้มเสียนกับน้ำ
หิวข้าวเพิ่นว่า
มันสิอยู่กลางเดือนต่อคนอ้วน
วันนี้ไปพ่อผักกาดในตู้เย็น
โอ้
โอ้ก็เลยเอามาลวกใส่กันโอ้เข้ากันดีขนาด
ไข่สองหน่วยอีก
ไข่สองหน่วย
นอนบ่หลับ
พ่อไข่กินได้บ่นี่สำหรับ
สังเกตโลกคันว่าคนอ้วนนี่นอนบ่หลับ
นี่แหละลดได้65โอเคเลยลูก ป๊าดบักม่วงไหม
บ่คือสมัยสมัยจอย
อันนี้บักข้อบักข้อเดี๋ยว
สมัยอ้วนอ้วนแล้วบ่นี่
ม่วงครับ
อ้วนเลยพ่อ
เด้โอ้จอยจังนี่
คือจังไม่โต
มาครับกินส้ม
โอ้ พอดี65
แล้วพ่อเอกตัว
ตะกี้อ้วน
โอ้ลดได้ซ้ำพ่อหมายโอเคเลย
เออ
65ไหม
65 60
ออกมาได้
โอ้ย 90 หรือ
โอ้
ซ้ำนี่ที่90เนี่ย
62
62
โอ้
ใกล้ทันแล้ว
ถ้าโตรถได้นะ
หนักน้ำอย่างหื้อหนักน้ำขี้โผด
น้ำขี้โผ
ครับพี่น้อง
มันมีขี้โผมันใส่บ่งาม
อย่าลืมเลยนี่เริ่มนี่เลย
ครับว่า
มึงไหม
คันสิเป็นพ่อพญากันนาเด็กคน
เหม็นหยังอีก
โอ้
จักคลิปแล้ว
นี่ครับ
โอ้ทวน <laughs> เงียบไรอื้อเขาท่าปานเรือเลย
ฝนตกเศร้า
ได้การได้การ
รอลุ้น
อีกคำดูอีกคำดูลูกบักม่วงไหมได้การเลยโอ้บักม่วงได้การเลย แบ่งไปกินสักสามหน่วยเด้อ
ครับโอ้ได้ได้
ตาสว่าง
ตาแก้งดี
เอาตัวแจ่มเลยครับ อะไรทั้งบุญครับ สร้างกำลังเคาะหลุม
เมนูง่ายๆแม่ ใช่
สร้างกำลังเคาะปอกแปกปอกแปก
ม่วงไหม
บริษัทเที่ยงธรรม นี่ครับ เรือตัวนี้ เดี๋ยว เพิ่มพลังก่อนจะได้ยกออก
บดมาด้วยเจ้าไปเอาเปียกมาหน่อยแซ่บมันเปียกแน่นอน
โอ้ เพื่อนเอาตัว ความสามารถ เบิ่ง ส้มหวานขมเปรี้ยว เอ้า ตกอีกแล้ว
แต่ว่าบอกม่วงกรอบดีดี
พี่น้องตกอีกแล้ว ตกอีกแล้ว ลิ้นมาอีกแล้ว โอ้ย ขึ้นเนาะ เอา พี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ผ่านช่องวิทูรเสี่ยวผู้ใหญ่บ้านสายจ๊วดนำนี่เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามนำครับ ตอนนี้ฮอดหมื่นแล้ว เดี๋ยวโปรโมชั่นที่พูดไว้จะมามีคอนเทนต์ให้ครับ เอาเบิ่งแล้วก็ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเบิ่งเพิ่น เพิ่นคักขนาด
ครับ
โอ้ คักดี
ครับ อัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับ
ขึ้นแล้ว หาคลิปแล้วมั้งมื้อนี้
ฮะ ว่าละ
เอา
ถ่ายคลิปนี้คลิปที่ 3
ตุ้ย
บ่ เอา มีเวลาถ่าย มีแต่ถ่าย
ฝากกดติดตาม
ครับ
จวด